โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเกมหนู พี จี นะครับ มานะครับเพื่อนๆจัดไปนะครับวันนี้เอาเข้ามาแค่ร้อยนะครับเพื่อนๆขอเล่นเป็นละห้านะครับ auto ไปเรื่อยๆนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะโอ้โหมาเฉยว่ะเม็ดแรกก็มาเฉยเม็ดแรกก็มาเองโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับกับช่วงเวลานะครับห้าโมงยี่สิบครับเม็ดแรกมาก่อนที่ห้าร้อยเอาว่ะเพื่อนๆสุดจัดครับเพื่อนๆแบบนี้ไปต่อไปต่อกันเลยไปต่อกันเลยก็ติดกันอีกครับก็ติดกันอีกครับเพื่อนๆเห็นไหมไม่แย่นะครับไม่แย่นะครับเพื่อนๆลองไปเทสกันดูได้ครับมาอีกครับเพื่อนๆจบ บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วคราวนี้ขอเพิ่มไปเลยแม่งมาอย่างไวมาอย่างไวเดอะแฟตเรียกพี่คราวนี้ไปกันต่อครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับยูแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับของแท้มีโอกาสมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับมีรายละเอียดบอกกันแบบชัดเจนนะครับใครที่เล่นของเถื่อนอยู่นะเออไม่ต้องสืบนะครับโอกาสโดนเยอะแน่นะครับเล่นของเถื่อนนะครับนี่ของผมของแท้นะครับไปกันเรื่อยๆครับเพื่อนๆดูดิว่าจะใช้ระยะเวลาในการกดกี่นาทีนะครับไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีอะนะครับก็ได้เลิกกันแล้วนะครับถ้าเล่นของแท้เนี่ยนะครับอ่ะไปกันต่อครับเดี๋ยวเพิ่มต่อเบ็ดสามสิบไปเบ็ดสามสิบไปอุ้ยยังไงโอ้โหสิบแปดตกใจหมดนิ่งเบ็ดห้าสิบไปเบ็ดห้าสิบมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูมือลั่นมือลั่นเพิ่มเบ็ดละร้อยเฉยเพื่อนๆดูละกันครับดูเป็นเทคนิคนะครับคร่าวๆนะครับส้มมาว่ะร้อยครับไปกันต่อไปกันแบบต่อเนื่องไปกันแบบต่อเนื่องลองป่ะกดเม็ดร้อยดูป่ะมาสักสองทีลองดูสักสองทีครับมาลองดูสองทีเรียบร้อยครับมาเฉยเท่าไหร่โอ้โหเพื่อนๆหมื่นสี่มาเฉยครับเห็นไหมครับระยะเวลาไม่กี่นาทีครับอุ้ยมาอีกเม็ดนี้เต็มแผงอีกแล้วเต็มแผงอีกแล้วเพื่อนๆเอาว่าอย่าเล่นกับระบบนะครับอย่าทำเป็นเล่นกับระบบมาอีกหมื่นหกครับดอกนี้ ไปว่ะ โอ้โหเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเพิ่มแม่งเลยคือขนองครับแม่งคือขนองจัดนะตอนนี้นะครับกับช่วงเวลาณตอนนี้นะครับห้าโมงยี่สิบสามครับ นะครับมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับเพื่อนๆมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับถ้าเม็ดห้าร้อยแตกนะครับเลิกเลย นะครับผมว่ามีโอกาสมาค่อนข้างสูงแน่นะครับเพราะว่าเราไล่ไปแล้วเนี่ยไล่เบ็ด เนี่ยมันเข้าเกือบทุกไม้นะครับ แปลว่าเทคนิคนี้ช่วงเวลานี้แจ่มแน่นอนนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับไปเรื่อยๆครับ มาอีกครับดอกนี้แพงอีกแล้วแพงอีกแล้วจบครับเพื่อนๆพออย่างนี้เลิกเลยแจกกันเหมือนเดิมครับแคปรูปนี้มานะครับรับเป็นคนละห้าร้อยสิบท่านนะครับโอเคดูซิว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้โหเพื่อนๆแจกเพิ่มนะครับแคปรูปนี้มานะครับยี่สิบท่านนะครับคนละหนึ่งเครเอาเอาไปครับเพื่อนๆจบนะครับระยะเวลาในการกดนะครับไม่ถึงห้านาทีแตกอย่างงี้นะครับแตกอย่างงี้นะครับต้องบอกว่ามีที่ไหนครับเพื่อนๆที่บอกช่วงเวลานะครับแบบไม่มีกั๊กนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดขิงด้วยเพราะว่าคอนเซปต์เราเก็บขิงไว้กินกับโจ๊กนะครับเพื่อนๆเออนะครับต้องบอกว่าสุดปังกันแน่นอนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างแปะไว้ครบถ้วนแล้วขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับแคปไม้ทันละกันแจกกันเหมือนเดิมนะไอ้เบน